ในคืนที่ดาวเต็มฟ้า เรามักมองดวงดาวที่สวยงาม และทำได้เพียงสังเกตแสงระยิบระยับของดวงดาวด้วยตาเปล่าเท่านั้น หากแต่เราต้องการรู้ลักษณะของดวงดาว หรือวัตถุท้องฟ้าอื่น ๆ ที่อยู่ไกลแสนไกลให้ชัดเจนยิ่งขึ้น คงต้องพึ่งอุปกรณ์ของนักดาราศาสตร์ เพื่อให้เข้าใจเทคโนโลยีอวกาศที่นักดาราศาสตร์สร้างขึ้น ในการศึกษาข้อมูลต่างๆ ของวัตถุท้องฟ้าอื่น ๆ ที่อยู่ไกลจากโลกเรา เราไปทำความรู้จักกับอุปกรณ์ต่าง ๆ กันเลยดีกว่าค่ะ เทคโนโลยีอวกาศ เป็นการนำองค์ความรู้ วิธีการ เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ มาประยุกต์ใช้ในการศึกษาดาราศาสตร์ เพื่อการเรียนรู้และทำความเข้าใจเกี่ยวกับจักรวาล ปรากฏการณ์ และดวงดาวต่างๆ ยังรวมไปถึงการศึกษาค้นคว้า การพัฒนานวัตกรรม และเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อเป็นประโยชน์แก่มนุษยชาติ ไม่ว่าจะเป็นการสำรวจทรัพยากรทางธรรมชาติ การสร้างเครือข่ายติดต่อสื่อสาร หรือการเตือนภัยพิบัติต่างๆ กล้องโทรทรรศน์เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ส่องดูวัตถุที่อยู่ไกลๆ โดยขยายภาพของวัตถุให้มีขนาดใหญ่ขึ้น ทำให้มองเห็นวัตถุบนท้องฟ้าได้ชัดเจนมากกว่าการมองด้วยตาเปล่า กล้องโทรทรรศน์แบ่งออกเป็น 3 ประเภท ได้แก่ 1. กล้องโทรทรรศน์หักเหแสง 2. กล้องโทรทรรศน์สะท้อนแสง และกล้องโทรทรรศน์แบบผสม ดาวเทียมเป็นอุปกรณ์ที่ถูกส่งขึ้นไปโคจรรอบโลก ผ่านการติดตั้งบนจรวด หรือยานขนส่งอวกาศ เพื่อปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ในด้านต่างๆ ทั้งการถ่ายภาพจากดาวเทียม การตรวจวัดสภาพอากาศ การสื่อสารโทรคมนาคม โดยมีดาวเทียมจากสหภาพโซเวียตสปุตนิก 1 เป็นดาวเทียมดวงแรกของโลกที่ถูกส่งออกสู่อวกาศในปี 1957 จนกลายเป็นยุคบุกเบิกที่นำไปสู่การแข่งขันทางความรู้ เทคโนโลยี และนวัตกรรมทางอวกาศที่ดำเนินมาจนถึงปัจจุบัน ดาวเทียมมีหลายประเภทได้แก่ ดาวเทียมด้านการสื่อสาร ดาวเทียมด้านการพยากรณ์อากาศ ดาวเทียมด้านการสำรวจทรัพยากรธรรมชาติ และดาวเทียมสำรวจสมุทรศาสตร์ จรวดเป็นยานพาหนะที่มีส่วนประกอบสำคัญในการขนส่งดาวเทียม หรือยานสำรวจออกสู่อวกาศ ทำให้จรวดจำเป็นต้องมีเครื่องยนต์พลังสูง ที่สามารถเพิ่มความเร็ว และมีแรงขับเคลื่อนที่เอาชนะต่อแรงโน้มถ่วงของโลกได้ หรือที่เรียกว่าความเร็วหลุดพ้น ซึ่งมีความเร็วสูงถึง 11.2 กิโลเมตรต่อวินาที ยานขนส่งอวกาศ หรือกระสวยอวกาศ ระบบยานพาหนะที่ถูกพัฒนาขึ้นมาในการใช้ส่งดาวเทียม หรือยานอวกาศ แทนการใช้จรวด เนื่องจากจรวดมีค่าใช้จ่ายสูง และมักพังเสียหายเมื่อตกลงมาสู่พื้น ทำให้ไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้เหมือนยานขนส่งอวกาศ ยานสำรวจอวกาศ ยานพาหนะที่นำมนุษย์ หรืออุปกรณ์อัตโนมัติออกสำรวจอวกาศ หรือสำรวจดวงดาวอื่นๆ แบ่งออกเป็น 2 ประเภท 1. ยานอวกาศที่มีมนุษย์ควบคุม เช่น ยานอพอลโล 11 ที่นำมนุษย์ไปยังดวงจันทร์ในปี 1969 2. ยานอวกาศที่ไม่มีมนุษย์ควบคุม เช่น ยานแคสซินีที่เดินทางไปสำรวจดาวเสาร์ ยานกาลิเลโอที่เดินทางไปสำรวจดาวพฤหัสบดี สถานีอวกาศ สถานีหรือสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ ที่เคลื่อนที่โคจรรอบโลกด้วยความเร็วกว่า 27,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เช่น สถานีอวกาศเมียร์ของรัสเซีย และสถานีอวกาศนานาชาติ ที่ใช้เป็นห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ในด้านต่างๆ ขณะลอยตัวอยู่เหนือพื้นโลกกว่า 400 กิโลเมตร ประโยชน์ของเทคโนโลยีอวกาศ 1. การสื่อสารและโทรคมนาคม 2. การตรวจวัดและพยากรณ์อากาศ 3. การสังเกตดาราศาสตร์ 4. การสำรวจทรัพยากรธรรมชาติ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีอวกาศ นักเรียนเชิญทำแบบทดสอบได้เลยค่ะ